สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาอยู่กับผมอีกแล้ว IMPERIALX นั่นเอง วันนี้มาในเกม Plants vs Zombies หรือ Zombie versus Plants นั่นเองครับเป็นเกมเก่านะเกมเฮาส์นะผมแบบไม่รู้จะทำอะไรนะเบื่อๆคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ก็พิมพ์พิมพ์หาแล้วมันมีเกมเฮาส์ในเครื่องก็เลยกดเข้าดูแล้วเมื่อกี้มัน error แต่ตอนนี้มันเข้าได้แล้วเราจะมาลองเล่นดูนะผมประเด็นคือไปดูคลิปของช่อง <laughs> เอฟ เอ็น Diary มาที่แบบเกี่ยวกับพวกแบบ เอ่อเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วมีแบบ Plants vs Zombies ก็เลยแบบอยากมาลองเล่นดูนะ มา มาลองเล่นกันดีกว่า อันนี้เสียงผมเบาไปเยอะแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะดังไปกว่าผมหรือเปล่าถ้ามีเสียงรบกวนอื่นก็ขออภัยด้วยครับผม มา อาจจะลงเป็น part ละด่านอะไรเงี้ยนะ เรื่อยๆนะช่องเราเหมือนเดิม สอนเลยอันนี้ part แรกอาจจะแบบหลายด่านเลยเพราะมันแป๊บเดียวนะ สอนอะไรอย่างนี้ ทีแรกผมเอาไปวางไว้ข้างหน้านี่นะเล่นไม่เป็นนะ เมื่อก่อนต้องนั่งดูเขาเล่นนะ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรดวงอาทิตย์อะ
The zombies are coming.
นี่ซอมบี้มาแล้ว
Brains.
อืมซอมบี้ธรรมดาไม่ถึกมากนะ ยังไม่มีธงใช่ไหมธงจะเป็นแบบบุกครั้งใหญ่ เก็บไปเลยครับผม ด่านแรกง่ายอยู่แล้วเราเคยเล่น Final Wave รอบสุดท้ายมา สบายสบาย ด่านแรกก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ถ้าอ่านแค่นี้ปุ๊บ จบก็คือ หายไปเลย Next level ครับผม ซอมบี้เหมือนเดิม ปูทางเพิ่มมา นี่ คอนเซปต์เดิมครับผม แบ็คหลัง แบ็คหลัง แต่เดี๋ยวพอเจอด่านหลังก็ต้องระวังระวังนะเรา ปั๊มก่อน อืม Sunflower อ๋อ เขาจะให้เราใช้นี่หมดเลย โอเค มา เก็บดวงอาทิตย์มา ไม่รู้เรียกอะไร เรียกดวงอาทิตย์นะ
The zombies Are coming.
อ่า Zombie has coming ซอมบี้มาแล้ว ปั๊มปั๊ม ปั๊มเงิน อ้าววางถูกช่องพอดี สวยครับผม ปั๊มเงินได้ไหมขี้เกียจปั๊มเงินน่ะ ตั้งตั้งให้หมดดีกว่านะเรา แล้วมีบุกธงใหญ่ด้วยนะครับผม
Brains.
บางทีหัวมันหลุดแล้วมันยังแบบยิงติดตัวอยู่นะ เชียว มา เดี๋ยวแถวบนครับผม เก็บดวงอาทิตย์ได้ครั้งละยี่สิบห้านะ เป็นอะไรที่ดีนะครับ
Brains.
อ่า มา ยิงก่อนเลยสามลูกนั่นแหละ แป๊บเดียวแน่นอน นิดหน่อยครับผมด่านแรกๆนะไม่ยากมาก ชนะก่อนซื้อ ต้องตั้งก่อนต้องตั้งก่อน อือฮึ อุ้ยเชอรี่ บอม เมล็ดระเบิด บอม and doom seed ระเบิด ซอมบี้ทั้งหมด ในพื้นที่นะครับผม มา โอเค เราจะจบ part นี้ด้วยด่านนี้นะครับผม ที่แรกมันเข้าแล้วมัน error นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ได้ดีมันเข้าได้ก็เลยแบบอยากอัดไว้อะไรอย่างงี้ ไม่ค่อยได้ลงในช่องเราไม่รู้ตอนนี้จะมีใครดูถึงหรือเปล่า ใครดูถึง ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม
Are coming.
เรื่อยๆ มา มีซอมบี้ใส่ กรวยกรวย ผมกระดกเล่นไม่ได้ กรวยตำรวจ มันจะถึกกว่าต้องยิงให้หมวกมันหลุดกัน มา แถวกลางยังไม่มาแล้วก็ไม่ด่วน อุ๊ยเอานึกว่าใส่กรวยมานะฮะ เร็วเร็วมาแล้ว ต้องเตรียมสำรองไว้อันนะเผื่อไอ้ตัวที่แบบ มีกรวยมากรวยกรวย กระโดดลิ้นไม่ได้ผมกระโดดลิ้นไม่ได้เออ ปั๊มมาแล้วกันนะ น่าจะมาตอนธงปะ มาตอนธงแล้วก็ไม่มีปัญหานะ เชอรี่ตูมเดียวนะ น่าจะสามช่องพอดีนะ ตูมเดียวเนี่ย อืมมามา กี่เม็ดพังก็ว่าไป กำลังเยอะมีชัยไปกว่าครึ่ง <coughs> ดองเชอรี่ยาวๆครับผม มันเหลือ อ๋อ ยังไม่ได้ที่ขุดมาใช่ไหม จบครับผม บอมแอนดูมซีด ชื่อเหมือนกันหมดเลยวะเนี่ยข้างบนเนี่ย Block of Zombie and Protect your Autopen เอาไว้บล็อกซอมบี้ได้ผมเป็นวอลนัทนะ นัทจะเป็นถั่วปะ เอ็น ยู ที นัทถั่ว กำแพงถั่วนะผม ที่เรียกนึกว่ามันฝรั่งนะตอนเด็กๆ โตมาก็เพิ่งรู้เป็นถั่ว แล้วก็ปกป้องซอมบี้ เอ้ย บล็อกซอมบี้ไว้แล้วมันก็กินจนหมดนะ เป็นตัวแท้งฮะ แล้วก็ปกป้อง พืชตัวอื่นของเรา โอเค โอเคครับผม ไปคือเกมเมนู reset level แล้วน่าจะออกไป main main menu นะ Leave นี่มันจะบันทึกไว้ให้ผม โอเค part ที่หนึ่งก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะผม เดี๋ยวไว้เอามาต่อกัน part หน้านะผม ถ้ามันเข้าแล้วมันไม่ error อะไรอย่างงี้นะ แต่คลิปนี้ก็ไม่ได้ลง ไม่ได้ใช่ไม่ได้ลงดิ ไม่รู้จะลงเมื่อไหร่นะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยถ้าใครดูถึงตอนนี้นะ ต้องมีแหละสักคน โอเคครับผม เรื่อยๆผมว่างก็ลงไม่ว่างก็ไม่ได้ลงนะผม เรื่อยๆเรื่อยเปื่อยโอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากนะผมสำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้ ก็ขอให้แบบแบบติดตามเรื่อยๆต่อไป ขอบคุณมากครับผม เอาไว้เจอกัน part หน้า สวัสดีครับผม